ในคลิปนี้ทางอิงจะขอมาเปลี่ยนแนวกันบ้าง แนะนำเกมเด่นๆกันมาตั้งเยอะแล้ว คราวนี้อิงขอหยิบเอาอีกหนึ่งแนวเกมที่เราจะได้สนุกไปกับการต่อสู้กันแบบเป็น turn ๆอย่างแนวเกม Turn-Based RPG มาทำการแนะนำกันอีก 5 เกมด้วยกันค่ะ ส่วนในคลิปนี้จะมีเกมไหนที่คุณโดนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้กันด้วยนะ ในเกมที่ 1 ขอแนะนำกับเกมจากซีรีส์ Gears ที่ทำออกมาได้ดูน่าสนใจดี เน้นการวางแผนกลยุทธ์ที่บอกเล่าเรื่องราวถึง 12 ปีก่อนเกิดเกม Gears ภาคแรก อย่างเกมที่มีชื่อว่า Gears Tactics ตัวเกมนี้ได้มีการพูดถึงเมืองบนดาวเคราะห์เซราที่เริ่มเข้าสู่ยุคสงคราม เหล่า monster สัตว์ประหลาดบุกมาทำลายล้างโลกแห่งนี้ เหล่าผู้คนที่เหลือรอดชีวิตต่างระเห็จหนีไปอยู่ใต้ดินกัน และก็มีเพียงกลุ่มมนุษย์ผู้เป็นความหวังสุดท้ายที่ทางรัฐบาลมอบหมายให้มาช่วยปกป้องโลกใบนี้โดยตัวเกมนี้ผู้เล่นจะมารับบทเป็นเกฟเดีย ที่สามารถทำการสั่งการพัฒนากำลังพลช่วยเหลือเหล่าผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ รวบรวมเหล่าผู้มีฝีมือมาร่วมต่อสู้กับฝูง monster เพื่อสาวไปถึงตัวผู้บงการกำจัดแกนนำกองทัพ monster ผู้บุกรุกในครั้งนี้ให้สิ้นซากอีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีระบบการอัปเกรดตัวละครทำการอัปเกรดอาวุธ เสริมประสิทธิภาพการรบ พร้อมรับภารกิจต่างๆที่ดาหน้าเข้ามา และในการต่อสู้ของเรานั้นสามารถทำการวางแผนกลยุทธ์ได้อย่างอิสระ ปรับเปลี่ยนเทคนิคเพื่อรองรับสถานการณ์ แถมยังมีโอกาสได้ปะทะกับบอสสุดโหดที่จะเข้ามาท้าทายเราอีกด้วย สำหรับตัวเกมนี้มีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น PC และ Xbox One นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับเกมที่ผู้เล่นจะได้มาอินกับวิถีการเป็นมาเฟียแห่งเมืองชิคาโกในยุค 1920 ภายในเกมที่มีชื่อว่า Empire of Sin อีกหนึ่งเกมแนว Action Turn Based อันมีระบบการต่อสู้ที่ดูคล้ายกับเกม XCOM โดยเกมนี้ทางเราจะมาเป็นหัวหน้ากลุ่มมาเฟียผู้ทรงอิทธิพลที่ต้องมาพยายามกุมอำนาจไต่เต้าให้ตนเองเป็นใหญ่พร้อมกำจัดคู่แข่งทางการค้าด้วยหลากหลายวิธีอันผิดกฎหมาย แถมยังสามารถบริหารจัดการเหล่าลูกน้องได้มากถึง 16 คนในการรักษาอาณาเขต ถล่มเขตพื้นที่ของเหล่าคู่แข่งเพื่อขยายอำนาจ รวมไปถึงการสร้างสิ่งต่างๆ ทั้งตลาดมืด และคาสิโนในการเกื้อหนุนเสริมรายได้ให้กับธุรกิจของเราค่ะและภายในเกมนี้ก็ยังมีตัวละครกว่า 60 ตัวมาพร้อมกับทักษะความสามารถที่แตกต่างกัน ทั้งทักษะการคุมแก๊ง การเจรจาและการต่อสู้ รวมไปถึงลักษณะนิสัยของเหล่าตัวละครที่อาจส่งผลกระทบต่อการเล่นของคุณได้ นอกจากเกมนี้จะมีคู่อริของเราแล้วนะคะ ยังมีตัวละครตำรวจอันชั่วร้ายที่ทางผู้เล่นนั้น อาจจะต้องติดสินบนและจ่ายส่วยให้กับคนเหล่านี้เพื่อทำให้การค้าของเราไหลลื่นอีกด้วยค่ะนับว่าเป็นเกมแนวสไตล์ dark ในมุมมองของมาเฟียที่น่าสนใจ และตัวเกมก็มีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น PC Mac PlayStation 4 Xbox One และก็ Nintendo Switch นะคะ ในเกมที่ 3 เรามาบริหารกองกำลังรับจ้างไปปฏิบัติภารกิจครั้งสำคัญกันภายในเกม End State กันค่ะ เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Turn-Based RPG สไตล์วางแผน ที่ทางผู้เล่นจะต้องมาทำการจัดสรรกองกำลังรับจ้างผู้มีฝีมือออกไปทำภารกิจติดตามกลุ่มผู้ก่อการร้ายในประเทศ พร้อมจัดการกลุ่มองค์กรที่ก่อกบฏและตั้งตนเป็นใหญ่ เราจะต้องลุกขึ้นมาจัดการเพื่อให้บ้านเมืองกลับมาสงบสุขอีกครั้งโดยเกมนี้ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับรูปแบบเกมที่เปิดอิสระให้กับทางผู้เล่นได้ทำการท่องโลกออกสำรวจไปในแถบยุโรปตะวันออก พร้อมจัดสรรเหล่าทหารออกลาดตระเวน ต่อสู้กับเหล่าศัตรูและทำการติดต่อกับกองปฏิบัติการในประเทศสำหรับเกมนี้ทางเราจะได้สนุกไปกับการทำภารกิจจัดสรรกองทหารทำการอัปเกรดเสริมประสิทธิภาพให้กับเหล่าทหารในการสู้ศึกในรูปแบบต่างๆ ที่ผู้เล่นสามารถวางกลยุทธ์ในการรบได้หลากหลายด้าน ด้วยการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีให้ใช้กันกว่า 40 ประเภท บวกกับระบบการปรับแต่งตัวละครในการติดตั้งชุดเกราะป้องกันและอุปกรณ์นานาชนิด ให้พวกทหารของเราเข้าไปต่อสู้กับเหล่าศัตรูในพื้นที่เสี่ยงตายได้อย่างอิสระสำหรับตัวเกมนี้ใครที่สนใจตัวเกมก็มีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น PC นะคะ สำหรับเกมที่ 4 จะพาผู้เล่นมาผจญภัยไปพร้อมกับการเอาตัวรอดในถิ่นของเหล่าคนเถื่อน ภายในเกมที่มีชื่อว่า Wasteland 3 เกมสไตล์ Turn-Based RPG ทางผู้เล่นจะมาเป็นผู้ที่ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ที่สูญเสียดินแดนอาริโซนาอันเป็นที่รักไป คราวนี้ต้องออกเดินทางจากทะเลทรายไปยังดินแดนภูเขาน้ำแข็ง เพื่อทำภารกิจในการปกป้องโคโลราโด และสิ่งที่ทางผู้เล่นจะต้องเดินหน้าอย่างจริงจังนั่นก็คือการรวบรวมเหล่าสมัครพรรคพวก การสร้างฐานที่มั่นใหม่ทำการค้นหายานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางออกสำรวจไปในเขตแดนหิมะ พร้อมฝึกฝนให้เหล่าผู้คนแข็งแกร่งเตรียมรับมือกับเหล่าผู้ที่ไม่หวังดี ซึ่งตัวเกมนี้จะเน้นการตัดสินใจเป็นหลักเลยค่ะ และผู้เล่นจะได้มาท้าทายกับยุทธวิธีในการต่อสู้ การดำรงชีวิตและความอยู่รอดในโลกอันโหดร้าย อีกทั้งเกมนี้เรายังสามารถเล่นแบบคนเดียว หรือว่าจะเล่น co-op กับเพื่อนๆก็ดูสนุกไปอีกแบบแถมทางผู้เล่นก็สามารถจัดสรรทีมได้ถึง 6 ตัวละคร มาทำการปรับแต่งทักษะ skill และ perk ต่างๆ ได้ตามสไตล์ที่เราเล่นได้อย่างอิสระเลยค่ะ สำหรับตัวเกมนี้ก็จะเปิดให้บริการบนเครื่องเล่น PC Mac PlayStation 4 และก็ Xbox One ค่ะ มาถึงเกมที่ 5 กันแล้วนะคะ ขอแนะนำกับเกมสไตล์อินดี้ที่พัฒนาออกมาได้ดูน่าสนใจดี อย่างเกมที่มีชื่อว่า Dark Envoy ซึ่งเป็นเกมแนว Turn-Based RPG ที่จะพาผู้เล่นออกสำรวจตามสถานที่ในตำนาน พร้อมกับการบอกเล่าเรื่องราวของคู่หูเคราและคีรอส ที่ตัดสินใจซ่อมแซมเรือเหาะของพ่อแม่ออกเดินทางไปยังทั่วโลก เพื่อทำการค้นหาธาตุโบราณเอาเลส และก็อาณาจักรที่ถูกลืมในการเปิดเผยเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ให้กระจ่าง ผ่านอุปสรรคขวากหนามในการต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ปีศาจบวกกับการตะลุย dungeon อันสุดท้าทายแห่งนี้ค่ะ ภายในเกมนี้ผู้เล่นสามารถทำการฝึกฝนทักษะการต่อสู้ การรวบรวมพันธมิตร มุ่งหน้าสู่การผจญภัยที่รอให้ทางผู้เล่นไปสัมผัส นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีอาชีพให้ทางผู้เล่นได้เลือกเล่นไม่ซ้ำหน้าถึง 15 อาชีพ และผู้เล่นเองสามารถทำการประสาน skill ของเหล่าตัวละครได้ค่ะ รวมไปถึงการทำภารกิจกับอาชีพหายากที่เราต้องทำตามเงื่อนไขเป็นพิเศษ และตัวเกมนี้ก็ยังมีระบบการต่อสู้แบบ Turn-Based ที่เราสามารถทำการจัดปาร์ตี้ทีม วางกลยุทธ์ในการชิงความได้เปรียบมาทำการต่อสู้ก็ทำได้เช่นกันนะคะสำหรับตัวเกมนี้ก็จะเปิดให้บริการบนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 และก็ Xbox One ค่ะ สำหรับคลิปนี้อิงก็ได้มาแนะนำเกม Turn-Based RPG อันน่าสนุกครบทั้ง 5 เกมแล้ว ใครที่อยากจะดูเกมแนวอื่นๆ ในช่อง Visual Gamer ของเราก็มีแนะนำเกมอีกเพียบเลยค่ะ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่กัน วันนี้ทางอิงก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ